ครับสบายดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับ เอ่อมื้อนี้ ออกมาสำนักงานนะครับ มีเคล็ดลับดีๆสิบอกพี่น้องนะครับ ที่เขามาติดตาม อ่ารับชมช่องของเฮานะครับ สำหรับพี่น้องที่อยากปลูกผักบุ้งนะครับ ให้ได้ ขายในช่วงราคาดีๆนะครับ ให้งามๆแบบนี้นะครับ อันนี้เพิ่งลกแล้วนะครับ อยากเหี่ยวได้จักหน่อยนะครับ อยากให้งามๆนะครับ ให้มันออกเสมอให้มันงามนะครับ ในช่วงฝนตกแรงๆนั่นนี่นะครับ ในช่วงราคาดีๆนั่นนี่นะครับ เดี๋ยวมีเคล็ดลับมาบอกครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ อันดับแรกนะครับให้ พี่น้องนะครับ เตรียมแปลงไว้ก่อนนะครับขุดดินไว้นะครับ ตากแดดไว้นะครับจักมือหนึงนะครับ เดี๋ยวสาธิตให้เบิ่งนะครับ มีเคล็ดลับดีๆสิบอกนะครับ เบิ่งให้จบนะครับ อันดับแรกนะครับ ขุดนะครับขุดเฮ็ดแปลงแล้วก็ตากแดดไว้นะครับ พอตากแดดนะครับ ขุดดินตากแดดไว้แล้วเราเดี๋ยวเรามา เฮ็ดแปลงนะครับ เดี๋ยวเคลียร์ เฮ็ดแปลงนะครับ ให้ดินเสมอกันนะครับ ให้แปลงมันเสมอกันนะครับ มีหญ้ามีหยังก็เก็บออกนำนะครับ เก็บหญ้าออกไว้นำนะครับ โอเคนะครับ เตรียมแปลงเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ หาไม้ยังก็ได้นะครับ ขีดให้ร่องนะครับ ให้มัน ลกง่ายนะครับ เวลา เก็บผลผลิตนะครับ เวลา เก็บผักก็ลกง่ายนะครับ บ่ต้อง บ่ต้องเฮ็ดเลิกนะครับ เฮ็ดธรรมดาบ่ต้องเฮ็ดเลิกนะครับ หรือบางท่านนะครับ อยากให้ดีครับ ยกแปลงขึ้นนะครับ ยกแปลงขึ้นจักหน่อยนะครับ ให้มันสูงๆนะครับยามนี้ บัดนี้ขีดร่องนะครับ <coughs> คันอยากหยอด คันอยากหยอดทีนะครับ ให้เฮ็ด เฮ็ดห่างๆนะครับ แต่ว่าคันหยอด ห่างนะครับ หยอดบางๆก็เฮ็ด เฮ็ดทีก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ แล้วแต่ไผ แล้วแต่สิเฮ็ดนะครับ แล้วแต่สิหยอดนะครับ คันมัก แล้วแต่มักนะครับ เอาง่ายๆแล้วแต่มักนะครับ ขีดไปเรื่อยๆนะครับ จนแล้ว สมมติว่าขีดแล้วแล้วนะครับ บัดทีนี้ เอาเมล็ดพันธุ์มานะครับ นะครับ ที่ใส่อยู่นะครับ เป็นผักบุ้ง ผักบุ้งพันธุ์ พันธุ์ใบไผ่สายลุงนะครับ ผักบุ้งจีนนะครับ ตาขวานทอง ที่ใส่ปลูกอยู่นะครับ นี่ผมเฮ็ดหนาๆนะครับ ครับ สมมติว่าหยอดแล้วนะครับ แปลงหนึ่งนะครับ นี่สมมติว่าแปลงนี้นะครับ เยอะแล้วแล้วนะครับ นี่ หยอดแล้วนะ เป็นแถวนะครับ ปกติแล้วนะครับ เฮาหยอดแล้วแล้ว คันบ่แม่นยามฝนเฮาสิถมนะครับ ถมในมันนะครับ ถมในผักบุ้งนะครับ แต่ว่ายามนี้นะครับ ยามฝนเฮาบ่ต้องถมนะครับ เป็น เป็นเคล็ดลับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ให้ผักบุ้งมัน เกิดเสมอนะครับ ออกทุกเม็ดแล้วก็งามนะครับ ให้ได้ขายช่วงราคาดีนะครับ เคล็ดลับก็คือบ่ต้องถมนะครับ แต่นะครับ เฮาใส่ ขี้ไก่โปกหนานะครับ ใส่หนาๆนะครับ เดี๋ยวขี้ไก่มาโปกหนานะครับ เดี๋ยวเวลาฝนตกมาเดี๋ยวมันเสียนะเองนะครับ ใส่ขี้ไก่หนาๆเลยนะครับ มันจะเฮ็ดให้ ผักบุ้งเฮาออกทุกเม็ดนะครับ เพราะว่าดินบ่แน่นนะครับ ส่วนมากที่มันบ่ออกก็คือดินแน่นนะครับแต่ก็ออกบ่เสมอนะครับ สำหรับยามนี้นะครับ มันเฮ็ดให้ปลูกยาก ผักบุ้งก็เลยราคาดีนะครับ นี่เป็น เคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับสำหรับพี่น้องที่อยากปลูกผักบุ้งนะครับ ใส่หนาๆเลยครับ โอเคแล้วครับ ขี้ไก่โปกหนาเรียบร้อยนะครับบัดที่นี้นะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราก็รดน้ำนะครับ เห็นมันซุ่มๆนะครับ นี่เป็น เทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นเคล็ดลับนะครับที่บ่ลับนะครับที่นำมาฝาก พี่ฝากน้องนะครับสำหรับพี่น้องที่ปลูกผักผักบุ้งคือกันนะครับยัง เอ่อหาวิธีนะครับปลูกผักในช่วง ราคาดีๆยังบ่ได้นะครับแต่แม่นได้ก็ยังบ่คักนะครับ มันออกบ่เสมอกันนะครับลองไปใส่มั่งนะครับ แล้วทีนี้เราก็รดน้ำนะครับ ให้มันซุ่มๆนะครับ ช่วงนี้ก็จะปลูกยากนะจักหน่อยนะครับฝนตกนะครับ บางทีบางเทื่อนะครับบางเทื่อบางที่มันออกแล้ว แต่มันออกบ่เสมอนะครับ หรือว่าดินมันแน่นนะครับมันก็ออกบ่งามนะครับ ตัวต่ำตัวสูงนะครับตัวยาวตัวสั้นนะครับ แต่วิธีนี้ ลองมาแล้วนะครับ ได้ผลนะครับ เราบ่ต้องเราบ่ต้องถมนะครับ หยอดแล้วก็เอา ขี้ไก่นะครับโปกหนาๆนะครับ แต่กระช่วงมันออกก็ หยอดปุ๋ยน้ำนะครับจักสองสามมือหยอดเท่านึงนะครับแต่ว่าจะใส่หนานะครับ มันก็เฮ็ดให้เราได้ขายเร็วขึ้นนะครับช่วงที่มันเป็นราคานะครับที่ราคาดีๆนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าครับ เดี๋ยวสิเอา เทคนิค เกี่ยวกับการ เก็บนะครับ เก็บแล้ว ซ่อมแต่งนะครับแล้วก็มัด ส่งขายนะครับเฮ็ดอะไรนะครับจังสิ เอ่อถึกใจไทซื้อนะครับบอกง่ายๆเนาะถึกใจไทซื้อนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าครับ เดี๋ยวจะมาบอก เคล็ดลับครับเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับจังไดก็ฝากพี่น้องนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ